สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันในวิชาวิทยาการคำนวณ สอนโดยคุณครู Natnaree Rattanachote หรือที่เรียกกันว่า ครูเดียนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์เทคโนโลยีเบื้องต้น พร้อมแล้วไปเรียนกันเลยจ้า ค่ะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีเบื้องต้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านสะนางมโนรา สอนโดยคุณครู Natnaree Rattanachote พร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ ตัวชี้วัดที่นักเรียนต้องรู้ว 4.2 ป 1/4 ใช้เทคโนโลยีในการสร้างจัดเก็บเรียกใช้ข้อมูลตามวัตถุประสงค์ว 4.2 ป 1/5 ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย ปฏิบัติตามข้อตกลงในการใช้คอมพิวเตอร์ร่วมกัน ดูแลรักษาอุปกรณ์เบื้องต้น ใช้งานอย่างเหมาะสม ก่อนนักเรียนจะไปเรียนนั้น อย่าลืมบันทึกความรู้ที่ได้ในวันนี้ ลงไปในสมุดวิชาวิทยาการคำนวณด้วยนะคะ คอมพิวเตอร์คืออะไร คอมพิวเตอร์ก็คือเครื่องคำนวณอิเล็กทรอนิกส์ โดยใช้วิธีทางคณิตศาสตร์ ประกอบด้วยฮาร์ดแวร์ ในส่วนของตัวเครื่องและอุปกรณ์ ในส่วนของซอฟต์แวร์ ประกอบด้วยส่วนชุดคำสั่งหรือโปรแกรมที่สั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงาน สามารถทำงานคำนวณผลและเปรียบเทียบค่าตามชุดคำสั่งด้วยความเร็วสูงอย่างต่อเนื่องและอัตโนมัติ อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์หมายถึงอะไรนั้น หมายถึงเครื่องมือ เครื่องจักร ชิ้นส่วนและอุปกรณ์ต่างๆ ที่สามารถมองเห็นและจับต้องได้ หรืออุปกรณ์ต่างๆ ที่ประกอบกันขึ้นเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ รวมถึงอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะคะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลย จอภาพที่ภาษาอังกฤษเรียกว่ามอนิเตอร์ จอภาพมีหน้าที่แสดงผลข้อมูลต่างๆ ที่ผู้ใช้มองเห็นและรับรู้ขณะที่เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงาน เคส ภาษาอังกฤษก็เรียกว่าเคส มีลักษณะเป็นเหมือนกล่องทรงสี่เหลี่ยมทำด้วยโลหะหรือพลาสติกชนิดแข็ง เคสเป็นอุปกรณ์ที่ใช้บรรจุชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆ ของเครื่องคอมพิวเตอร์เข้าไว้ด้วยกัน แต่ปัจจุบันนี้นะคะ เทคโนโลยีมีการพัฒนามากขึ้นทำให้คอมพิวเตอร์มีขนาดเล็กลง เคสจึงไม่มีให้เห็นในคอมพิวเตอร์ปัจจุบันมากนัก เมาส์ ภาษาอังกฤษก็เรียกว่าเมาส์ทำหน้าที่ในการชี้ตำแหน่งและเลือกใช้ไอคอนต่างๆ ที่อยู่บนหน้าจอภาพคอมพิวเตอร์ แป้นพิมพ์ หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่าคีย์บอร์ดทำหน้าที่ในการรับส่งข้อมูลเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ โดยผ่านทางปุ่มต่างๆ ที่อยู่บนแป้นพิมพ์ ซึ่งมีลักษณะเป็นตัวอักษร ตัวเลข และสัญลักษณ์ เครื่องพิมพ์หรือที่เราเรียกว่าปรินเตอร์เป็นอุปกรณ์หน่วยแสดงผลโดยการพิมพ์ข้อมูลออกเป็นตัวอักษร ตัวเลขและรูปภาพ คำถาม นอกจากอุปกรณ์ที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว นักเรียนคิดว่านักเรียนเคยเห็นอุปกรณ์อื่นๆ เพิ่มเติมอะไรบ้าง ให้นักเรียนวาดลงมาในสมุด เพิ่มคนละ1รูป พร้อมทั้งบอกหน้าที่การทำงานของอุปกรณ์ชิ้นนั้นให้คุณครูด้วยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชม บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ